นี่ผมว่าผมต้องเป็นเชฟปลาเชฟปลา
ผมเป็นพญาเต่างอย
นะเรามันเชฟสรรพสัตว์ใช่ไหม
<laughs>
ไอ้ข้างๆใครนะใครนะรัตทุย
ลาตาตี
รัตตุย
ลาตาตีลาตุย
เอาแล้วได้เนี่ยเอาแล้วได้เนี่ย
เออ
มาเราในโหมด story เลยเพราะว่าเรายังไม่เคยกดเล่นเลยสักครั้งนะฮะ สล็อตหนึ่งเป็นไง โอ้โห
โอ้โห โล่งเลยตลอด
โล่งเลย โล่งจัดจัด เชโดป่ะ ด่านนี้
tutorial ครับ tutorial
ก็ต้องง่ายอยู่แล้วใช่ไหม ผมคือ
แน่นอนครับ
ผมคือทุยผมคือหัวหน้าเชฟของพวกคุณนะครับผมรับคุณเข้ามาทำงาน คุณต้องเชื่อฟังผม เข้าใจไหม
ได้ครับเชฟ
โอเค
ได้ครับเชฟ
เชฟ ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่ครับเชฟ
ลูกเรือเขาเรียกลูกอะไรนะ
ราศี
กะลาสีไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะ
ลูกมือ
ลูกมือแปลให้หน่อยแปลให้หน่อยแปลให้หน่อย
เชฟผู้ช่วย เชฟผู้ช่วยอะไรสักอย่าง
ลูกมือแปลให้หน่อยฮะ
โอ้ภาษาดีผมอะไรอะนี่คุณนมอนไอคอนมันคืออะไรครับเชฟ
เอากูก็ไม่รู้เนี่ยกูก็จบเชฟมาได้ไงกูก็ไม่รู้เนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้มันพูดภาษาอะไร อะไรนี่
What?
What?
โอ้
อ๋อเสียงเฮามันคือเสียงเฮา หมายความว่าไงที่ว่ามันอันตราย
อะไรอันตรายครับ
อย่ามาไร้สาระเด้อ
มันควรจะเป็นหมานั่งโง่แล้ว
หนังสือเล่มนี้มันมีความลับของสิ่งต่างๆที่ อะไรวะเกตเด็ด
ที่ดีอย่างแน่นอน ไม่อยากลองโอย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 อยู่
อีอูอูอาอี
<laughs> โอยไป
อาอาอา อีอาอูอาอีโออา
ไปตัดไปเถอะ
มาสกิปไม่ได้เหรอ
ขอโทษครับผมจบเชฟไทยครับโทษครับ <laughs> ผมจบหัวหน้าเชฟไทยครับโทษครับ ผมยังไม่จบอีกเลย เอาวะขนมปังแม่งลุกแล้วว่ะ เชโดเยโดว่ะ
ซอมบี้ขนมปัง
อีมันดีใจหรือมันเสียมันตกใจวะ <laughs> โอ้ยกูปวดหัวเลย
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไม่ใช่ขนมปัง
มันคือซอมบี้ ซอมบี้ฮะ
มันจะเล่นคำว่า undead เป็น unbread
อันเบรดอ๋อขนมปัง
unbread เออ
อ๋อ ไปเลย ผมว่าผมพร้อมผมอยู่ไหนเนี่ย รัตทุยรัตทุยนายต้องสับนะเข้าใจไหม
เอาอะไรครับเชฟ
รับทราบครับเชฟ
เอาไปรัตทุย
เชฟผมขยับตัวไม่ได้
จับไงอะ
มึงยก
จับไงอะ
สเปกบาร์
อ๋อโอเค
<laughs> สับรัตทุยรัตทุยนายต้องกดสับ
สับไงอะ
โอเคครับผมได้แล้ว
กดกันวะ
ผ่าน
เอาสับไง
ทับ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 
<laughs> มึงจบเชฟมาได้ไงเนี่ย
สับไงไม่บอกคุณ
กดอะไรสักอย่าง
กด spacebar ค้างไหม Spacebar ค้างไหม
ไม่ได้สิบปามันหยิบ
สี่ป่ะ C C C S
E เหรอ E E เหรอ
สี่อะไรสี่ไม่ได้
E เหรอ
ปุ่มมันขึ้นปุ่มอะไรมันขึ้นปุ่มอะไรมันขึ้นปุ่มอะไร
เอาเจอแล้วเอาสับดิ
อะไรอ่ะ
กดค้างกดย้ำๆกดย้ำๆกดย้ำ
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่กดย้ำอะไรวะเนี่ย
ๆเฮ้ยกดครั้งหนึ่งกดครั้งหนึ่งอ้าว
มึงจบเชฟกันมาได้ไงวะเนี่ย
ไม่ใช่ กูไม่รู้มันสับไง
โอเค แล้วกูก็ข้ามไปฝั่งนั้นไม่ได้ โอ้โห
สับไง มันกดสับไงปะ
เหี้ยอะไรวะ
มันมีแต่กลุ่ม E แล้วกดอะไรก็ไม่รู้
control control กด control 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 control
ขอโทษ
โอเค
เออ
เออ
เอ
โอเคเอาใส่จานใส่จานใส่จาน
อ จานไปจานใส่จานใส่จานเออเสิร์ฟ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 
เชฟเต่าเชฟเต่าโอเคเดี๋ยวผมจะยกไปนะเชฟเต่าจัดจานกูจะยกไปเอาไอ้
ไป
โอ้โหมึงทำอย่างนี้มึงทำอาหารอย่างนี้ไง
โยนเลยโยนเลย โยนได้โยนเลยสับดิสับดิ
จะโยนทำไม
สับได้สับ
สับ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 ท่านรัตทุยสู้ๆรัตทุย
สับแล้วสับแล้วสับแล้วสับอยู่
มานี่เอามานี่เอามานี่
โอเป็น
สับอยู่สับอยู่สับอยู่
มาตรงนี้ จานนี้
โอเคจานจานจานใส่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 มันต้องใส่อะไรบ้างวะโอเค
โยนไงวะโยนไงวะ
โยนไป
โยนเลยเหรอ
โยนยังไงโยนยังไง
อย่าโยนอย่าโยนอย่าโยนเฮียจะได้
เอาโยนไม่ได้เหรอ
โยนก็กด control อ่ะโยนก็กด control
โอ้โห
โอเคโอเคโอเค
เอาไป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 
ใส่นี่ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ เออ
เอาไป
ใส่จานนี้ใส่จานนี้
เอาไป
เออ
เออ
เอ อเอาวะ เอา
สับไปสับไปสับ แต่ทันทุยแล้วทันทุย
เอาไปเอาไปแล้วตะทุย
โอ้
กูโยนใส่น้ำแล้วตะ
ยใจเย็นใจเย็น
เอาใส่จานนี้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 
ทุย เอาไปแล้วตะทุย
เอาใส่จานนี้ เอานั้นมาใส่จานนี้เอานั้นมาใส่เอานั้นมาใส่
แล้วตะทุย เอาไป
เอา
ไม่ใช่
เอาไปแล้วตะทุย
ไป
อะ มันลงถังสับไหมสับไหมสับกะหล่ำไหมสับกะหล่ำไหม
แล้วตะทุยมึงจับอยู่คนเดียวเลยแล้วตะทุย
โอเคโอเคโอเค เอาไป
ไม่ต้องโยน มึงวางใส่จานก็ได้ไม่ต้องโยน
แล้วจัดจานแล้วจัดจานแล้วจัดจาน
ทุกอย่างต้องไวทุกอย่างต้องไวครับเชฟ
เอาไป อ่ะแล้วตะทุย
รับครับเชฟ
แล้วตะทุยเอาไป ไอ้แล้วตะทุย
เราก็ดู
นี่
อัตตุยละด้วย
เอาไปเอาไป
เอาไปเอาอยู่เอาอยู่ใจเย็น
วาง
เอาไป
รัฐทุยมึงวางเป็นไหมรัฐทุย
เอาไป
รัฐทุยมึงวางเป็นไหม
แล้วตะทุย
เออเอาอันไม่สับมาทำไมนี่
อะไร เอาไปแล้วตะทุยช้าช้าเร็วๆคุณทำงานทุกคุณทำงานในงานผมไม่ได้นะรัตทุย
โอ้โห ใจเย็นครับ สับครับเชฟ สับครับเชฟ
รัฐทุยมึงอย่าโยนได้ไหมรัฐทุย
รัตทุยเร็วเร็ว รัตทุยมันจะหมดเวลาแล้วเอาเหี้ยมึงโยนมาทำเหี้ยอะไร
กะลำกะลำสับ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 กะลำ
สับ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 เร็วสับสับกระลำ
สับครับ
กะลำกูบอกว่ากะลำ
จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วครับ
บอกว่ากะลำ
เอาเข้าไปเฮ้ยเอากูส่งเลยได้ไหม
กะลำตรงนี้
เอกดึกเอกดึกเอาไว้กูเอา
กะลำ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 เร็วสับเร็วสับเร็ว
กระลำ กระลำกระ
เอา
ดู
ลำ
วางลงวางลงนี่วางลงนี่วางลงวางลง
เชฟครับเชฟ
มึงโยนทำเหี้ยอะไรอย่างงี้ ไป โอ้โห โอ้ถือว่า เราทำงานได้ดีนะครับได้ทิปคูณ4แต่ว่าเราทำงานได้ดีเป็นไงล่ะ
ถือว่าทำได้ดีครับ ทำงานวันแรกก็แบบ perfect เลยอะครับ
สุดยอด
บอกเลย <chuckles>
เฮ้ยหัวราชาระวังโดนอะไรนะขนมปังกัดนะครับ
อันเบรด อันเบรด
อันเบรดนะอันเบรด
ไอ้จ๊ะ
อะไรอะ ไปยาวไป
คุณอาจจะเป็นเชฟที่ดีที่สุดแต่ว่าคุณมีหลายๆอย่างที่ต้องเรียนรู้นะ
ครับผม
ครับผม
เอาไป
พญาเต่างอยเชฟพญาเต่างอย
เอามันวิ่งได้เอาดิเอาดิวะเอาดิวะ
เออเอาดีวะเอาดีวะ
มันแดดไงวะกดชิปเหรอ ชิปแดด
ไม่รู้
ชิปแดดเอ้ยไม่ไออะไรวะ ไอเขาเรียกอะไรนะ ultimate
ก็
alternate
อันนี้มีเหรอเจ๊ชิมเหรอ
เกมหมด เดี๋ยว
ultimate มัน เนี่ยโอ้โหแม่งโคตรเฟี้ยว
dash alternate Pick up ก็ space bar
ไปเรา พร้อมยังเชฟ
คุณแล้วนะครับคุณจำไว้นะครับว่าคุณไม่ต้องโยนตลอดก็ได้ <chuckles>
พร้อมไหมเชฟพร้อมไหมเชฟ
ถ้าคุณจะวางใส่จาน
ลบสักเชฟ
โอเค
เป็นซาชิมินะครับเมนูวันนี้ของเรา
เป็นซาชิมิ
สับใส่จานแล้วก็เสิร์ฟเลย
โอเค ผมหวังว่าพวกคุณจะทำงานได้ดีนะครับรอบนี้เราจะไม่วุ่นวาย
ครับผม
ไปกันเลย เดี๋ยวผมดูงานก่อน พวกคุณทำไปก่อน โอเคต่างคนต่างสับ
เฮ้ยปลาครับปลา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 
โอเคเดี๋ยวผมเป็นคนเสิร์ฟเองโอเคไหม
ครับผมปลาจานหนึ่งครับจานแรก
เสิร์ฟไหนวะ
จานสองขวาครับขวาจานสองไปกุ้งไปแล้ว
<laughs> ปิดทางปิดทาง โอเคโอเค
ปลา
จานยังไม่ล้างฮะจานยังไม่ล้างโทษทีฮะปลาครับปลาปลาปลา ปลาเอาปลาเสิร์ฟสิ
กุ้งครับกุ้งเสิร์ฟครับเชฟกุ้งเสิร์ฟกุ้งเลยครับเชฟ
โอเคเอาไปเอาไป
กุ้งครับกุ้งครับ ปลาอยู่ครับ
กุ้งมากุ้งมาเอาถ้วยถ้วยใครวางถ้วยไปได้ปะโอเค มาล้างจานให้เราแล้วใช่ไหมทำไมคุณต้องมาวางซ้อนกัน โอเคมาเราทำงานได้ดีเอ้ยมันไม่ต้องกัน
จานครับจานครับเชฟ
มันต้องทำอะไรวะมันต้องสุกอันเนี้ยมันต้องสุกจริงปะ เออทำไม
ไม่ลองไม่สับ
มันยังไม่สับครับมันยังไม่สับ
โอเคโอเคนี่ได้แล้วเรียบร้อย
ปลาครับปลาปลาปลาไปเอาจานมา
นะฮะ ปลา ไม่มีจานไม่มีจาน <laughs> เฮ้ยรัตทุยรัตทุยนะอย่าแย่งงานดิเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหรัต
คุณไปเอาจานมาสิครับเชฟ
เชฟช้าครับคือไม่ทันใจครับเชฟ
ทุยไม่เป็น โอ้โทษทีโทษทีโทษที
โอเคครับผมสับอย่างเดียวครับผมสับอย่างเดียวครับ
โอเคพ
คุณเอิร์ธครับคุณก็สับอย่างเดียวครับให้
วกคุณสับพวกคุณสับนะครับ
เชฟ จัดจานครับ
พวกคุณสับนะครับเอาป่ะ
เอาจานไป
<laughs> โอเคไปครับไป โอเค โอ้โหเราทำงานได้อย่างช่ำชองมากๆซาชิมิเรามันเป็นอะไรที่ง่ายจานโทษทีฮะ จานได้ทีละอันเหรอวะเนี่ย
เร็วครับ แดดเป็นไหมครับเชฟ
แดดไปนะฮะแวบนะ <laughs> แดดนะฮะแดดวิว
แหม
มันทำไมไม่เก็บขึ้นวะ
สับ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 
โอเคฮะ รัตทุยขอบคุณมากที่ช่วยฮะรัตทุยฮะเอาไว้ฮะ โอ้
ช้ามากเลยครับเชฟ เร็วกว่านี้ครับเชฟ
ไม่ช้า ไม่ช้าครับไม่ช้าไม่ช้า ผมไม่มีจานแต่ซาชิมิเลย เอ้ย
จานสปอนเรื่อยๆครับ
ไปแดด แดดครับแดดแดดแดด <laughs> เราเอ้ยเราอย่าตื่นเต้นเราอย่าตื่นเต้นโอ๊ยวางจาน ไป
ว่าสุดเลย
มา ไอ้ กูต้องไปไหนเนี่ยโอเค <laughs> เชฟหลงอะเชฟหลงตัวทีฮะเชฟหลงเชฟหลงฮะพี่หลงอะ เฮ้ยแยกหน้าที่ว่ะโอ้โหไม่เอาแล้วกูไม่ทำแล้ว
เชฟช้าเชฟช้าเชฟช้า
เชฟครับรู้สึกเหมือนมี
กูไม่ทำแล้ว
เชฟช้า
คนไม่มีประโยชน์ครับเชฟ
กูไม่ทำแล้วพวกมึงคุยกันไปเลยกูไม่ทำ
มีคนไม่มีประโยชน์ครับเชฟ
เชฟช้าเชฟช้าเชฟช้า
กูไม่ทำแล้ว
คนไม่มีประโยชน์ครับเชฟ
กูไม่ทำแล้ว ลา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 
ลาลาลา
ลาลาเอาไป ดีโคตรเท่
นี่
<laughs> เอาว่ะเอาว่ะเอาโยนโยนเอ้ยรับ
เอ๊ะ
<laughs> รับรัตทุย
รับทัทุย
รัตทุย
เสิร์ฟครับเชฟ
เอโดว่ะใส่ปลาใส่ปลาใส่จานใส่จานก่อนโอเคมันโยนได้ไหมเอาไม่ได้โอเค
ไปครับ
โอเครัตทุยเอา
ตื้อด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 ื้อ
ดื้อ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 โอ้
เย้
ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวเชียว Let's go let's go let's go let's go
ไปต่อครับ
ผมรู้สึกว่างานนี้หัวหน้าเชฟไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะครับ
ต่อครับดีๆครับ
คุณไม่ต้องพูดผมเป็นหัวหน้าเชฟคุณไม่มีสิทธิ์